สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะก็จะมาบอกให้ฟังว่าเป็นหยังนัดคือแบบเงียบๆ
นี่นะ
นัดเป็นอีหยังหรือเปล่าเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นโพสต์ในเฟซบุ๊กว่าเจ็บขาเจ็บตาประมาณนี้เนาะค่ะ ซึ่งเจ็บขานั่นมันก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ปวดขาก็คือว่านัดพ้อซีสต์มันขึ้นในขาเนาะค่ะพี่น้อง ขาแบบต้นขาเลยจ้ะ เป็นซีสต์ก้อนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ก้อนใหญ่ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วมันมีความแบบว่ารู้สึกว่าคัน คันบัดนี้ถ้าเฮาไปเกาไปจับมันซี้เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งพยาบาลนั่นอยู่หม่องเฮ็ดงาน นัดให้พยาบาลหม่องเฮ็ดงานเบิ่งเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ว่าเป็นซีสต์ แต่ว่าถ้าเธอจับเนี่ย เธอต้องล้างมือนะ ถ้าเธอมือเธอจับหม่องที่มันเป็นแล้ว เธอไปจับหม่องอื่น มันก็สิเกิด มันสิขึ้นหม่องอื่นนำเด้อว่าซั่นน่ะ นัดก็เลยเฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยนัดหมอ อยู่เมืองนอก บ่แม่นว่าหมอนัด เฮาต้องนัดหมอเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ หมอก็เลยบ่แม่นว่ามื้อเดียวได้เด้อจ้ะ นัดหมอนี่ประมาณ 3-4 มื้อ ตอนแรกแฟนนัดแบบว่าพยายามแบบว่า emergency เนาะค่ะ จะได้นัด จะได้พ้อหมอไว บัดนี้ถ้าเฮาบ่เป็นแบบว่าปางตายอีหลี หมอบ่นัด หมอบ่รับเฮาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยไปประมาณ 4-5 มื้อ ก็ถือว่าเร็วอยู่ เพราะว่านัดคันเนาะค่ะ แล้วนัดก็ปวดบ่ไหวเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็เลยนั่นล่ะ 4 มื้อจั่งได้ไปหาหมอ บัดนี้พอไปหาหมอแล้วมันก็ขยายขยายเนาะจ้ะ หมอก็เลยแนะนำเนาะค่ะ หมอบอก หมอก็เลยว่าเธอเคยผ่ามาแล้วนี่ ซีสต์ ก็เลยว่าตอนนั้นฉันทรมานมากเลย นั่งก็แทบสิบ่ได้ ผ่าซีสต์อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ บัดทีนี้หมอก็เลยว่ารอบนี้เธอคงจะอาจจะบ่ได้ผ่า ถ้าเกิดว่ามันหายนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันบ่หาย มันเป็นก้อนแข็งๆ แล้วมันขยายใหญ่ขยายใหญ่ เธอต้องผ่า หมอว่าจั่งซี้เนาะค่ะ บัดทีนี้หมอก็เลยแนะนำให้ใช้วิธีแบบว่าเบื้องต้นก่อน ก็เลยให้ยาแก้เชื้อมา ยาแก้อักเสบเป็นยาเพนิซิลลินบ่ค่ะพี่น้อง นัดบ่ฮู้ จำชื่อบ่ได้เนาะค่ะ เพนิซิลลิน คือบ้านเฮาน่ะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ ยาแก้ปวด ยาฆ่าเชื้อมา ให้กินยา 4 เม็ด 4 เวลาเนาะค่ะ ก่อนอาหาร 4 เวลา เช้า เที่ยง แลง แล้วก็ก่อนนอน มาที่นี่ก็ให้ใส่ผ้าขนหนูเนาะค่ะ หรือว่ากระเป๋าน้ำร้อนที่เฮา เวลาเฮาเป็นเมนส์นะคะ เป็นประจำเดือนนะคะพี่น้อง กระเป๋าน้ำร้อนน่ะ ร้อนๆ น่ะ แต่ว่าเอาผ้ารองก่อนเนาะค่ะ แล้วประคบ ให้เอามาประคบหม่องที่เฮาเป็นซีสต์นะคะพี่น้องจ๋า เพราะมันเป็นก้อนแข็งๆ แล้ว มันก็สิขยายมาแบบเป็นบวมๆ นะคะ มันสิแบบนิ่มๆ นะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มันขยายบวมใหญ่ขานัด มันก็เลยปวด เพราะว่านัดเฮ็ดงาน นัดแบบย่างบ่อย ย่างเป็นประจำนะคะ มันเลยเฮ็ดให้นัดปวดทรมาน ไปเฮ็ดงานแบบขาเป๋ แต่ก็ไปบ่หยุดเด้อจ้ะ บ่หยุด แต่ก็ไป ไปเฮ็ดงาน ปวดก็ทนเอาค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ นัดก็เลย <laughs> บ่ค่อยได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆ ปานใดเนาะค่ะ ในยูทูบเนาะค่ะ นั่นก็พักผ่อน มาที่นี่ก็หมอก็เลยแนะนำว่าให้เฮา take a bath เนาะค่ะพี่น้องจ๋า คล้ายๆว่าแช่อ่างอาบน้ำ แต่ว่าน้ำอุ่น น้ำอุ่นถึงร้อน แต่ว่าอย่าให้ร้อนแฮงเนาะค่ะ แช่น้ำอุ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะให้แบบว่าซีสต์เฮาเนี่ยค่อยๆยุบ ค่อยๆยุบเนาะค่ะ นัทก็เลยใช้วิธีแบบว่ากระเป๋าน้ำร้อนเนาะค่ะ จะดีมากๆเลยกระเป๋าน้ำร้อนก่อนนอนเนี่ย หรือว่าเฮาอยู่บ้านเนี่ย มีเวลาใส่กระเป๋าน้ำร้อนอุ่นๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ร้อนๆเนี่ย แต่ว่าเอาผ้ารองซะก่อนเนาะค่ะ แต่ว่ากระเป๋าน้ำร้อนมันจะมีแบบว่าถุงคลุมอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ เอามาวางทาบหม่องต้นขาเฮาเนี่ย ให้ซีสต์ อาการคันมันก็เริ่มหายไป อาการบวมมันก็หายไป นัทเฮ็ดบ่อยๆ เท่าที่หมอบอกเนาะค่ะ ตามที่หมอบอก แล้วก็กินยานำ ซีสต์มันก็ค่อยลดไป ลดหายไป ลดหายไป แต่ว่ามันก็ยังๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นซีสต์อยู่เนาะค่ะ ก็ยังเป็นก้อนน้อยๆเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ก้อนประมาณเนี้ย แต่ว่าแต่กี้เป็นก้อนใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ใหญ่ประมาณนี้เลย แล้วก็บวมขยายออกมาอีก บัดทีนี้นัทก็ใช้วิธีแบบหมอกินยา มันก็เหลืออยู่ก้อนน้อยๆประมาณนี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ นัทก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามันหายขาด คุณหมอว่าถ้าเกิดว่ามันหายขาด ก็บ่ต้องมาหาคุณหมออีก ถ้าเกิดว่าเธอมีไข้ขึ้นสูง หรือว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า บ่หาย บ่ยุบ นั่นก็คือว่าเธอต้องมาเจาะ หรือว่าถ้ามันแบบว่าร้ายแรงเนาะ หรือว่ามันอันแย่ไปกว่าเก่า ก็คือว่าต้องผ่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่หมอว่าคิดว่ามันน่าจะหายนะคะพี่น้องจ๋า ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะว่ามันจะหายบ่ เพราะว่ามันก้อนมันน้อยลงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า น้อยลงแล้ว บ่ปวดแล้ว บ่ปวด บ่ค่อยคันปานใดแล้ว แต่กี้คันยิบๆๆ แบบว่าคันแล้วมันก็บวมขึ้นบวมขึ้นนะคะพี่น้อง แต่ตอนนี้มันหายคันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ล่าสุดเรื่องตา นัทมีปัญหาเรื่องสายตาเนาะค่ะพี่น้อง คือว่านัทเนี่ยตานัทกระตุก นัทจ้องโทรศัพท์บ่อย นัทเบิ่งยูทูบ เบิ่งให้เพื่อนมาไปแบบให้จริงจังอีหลีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดฮู้จักนัทอีหลีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า สามีนัทจนได้บอกนัท ถามนัทว่า นัท เธอไปดูให้เพื่อนๆ ชมทางหนังขายยาให้ ชมหนังขายยาให้จนจบเนาะค่ะพี่น้อง สุดเลย จนเส้นนี่แล่นจนจุดหยุดเลย นัทสิเบิ่งให้ไปให้โดยใจอีหลี จนสามีว่า เธอดูให้เขาแบบนี้ จริงใจกับเขาแบบนี้ แล้วเพื่อนๆ เขามาดูให้เธอแบบนี้ไหม นัทก็เลยว่าฉันก็บ่รู้ มันก็มีแหละ แต่ว่าอาจจะมีส่วนน้อย แต่ว่าส่วนหลายอาจจะกดข้าม เพราะว่าบางคน มันก็มีหลายสาเหตุ แต่เฮาบ่สามารถไปบังคับผู้ใดให้มาเบิ่งคลิปเฮาให้มันจบ เฮาบ่สามารถไปบังคับผู้ใดให้มาเบิ่งโฆษณาเฮาให้มันจบ ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีภาระ บางคนอาจจะมีการงานที่ต้องเฮ็ด บางคนอาจจะบ่ว่าง มันขึ้นอยู่กับหลายๆ สาเหตุ บางคนเขามาให้ด้วยใจอีหลี อุ้ย นัทก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ แต่ว่ามีเพื่อนที่มาให้ด้วยใจนัทอีหลีเด้อค่ะ เบิ่งให้นัทจนจบอีหลี โฆษณาก็เบิ่งให้จนจบ บางคนก็ หนังขายยาเบิ่งให้นัดจนจบแล้วก็แถมบอกรายละเอียดในหั้นนำเพื่อนบางคนมาให้นัดด้วยใจอีหลีนัดกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับเพื่อนที่มาให้นัดด้วยใจอีหลีเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งจนจบคลิปอีหลีมาแบบจนเส้นนิ่งๆเลยมันมีเด้อค่ะมีเพื่อนๆมาให้นัดด้วยใจอีหลีนัดกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะซึ่งการที่เฮาไปให้ด้วยใจเฮาก็ได้ใจกลับมาเนาะค่ะแต่ว่าคนใดที่แบบว่า เขามาแค่ผ่านๆอันนั้นเฮาก็บ่สามารถไปบังคับใจผู้ใดได้เนาะค่ะอันนี้ก็ใจวัดใจเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะนัดก็เลยบอกแฟนนัดไปเฮาบ่สามารถไปบังคับใจผู้ใดได้เนาะค่ะแต่สิ่งที่เฮาทำได้คือว่าเฮาไปด้วยใจ ตัวนัดไปให้ด้วยใจอีหลีนัดไปให้ด้วยใจอีหลีทุกคนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่บางคนเฮาติดตามโดนแล้วเฮาไปบ่ทั่วถึงก็มีแต่ว่าก็บ่ได้ unsub เพื่อนเด้อจ้ะแต่ว่า ก็ยังคงเป็นเพื่อนคือเก่าแต่ว่าไปบ่ทั่วถึงบางเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่แน่นต้องกราบขอโทษขออภัยในจุดนี้ที่ไปบ่ทั่วถึงเนาะค่ะล่าสุด นัดเจ็บตาเนาะค่ะพี่น้อง หนังตาข้างซ้ายกระตุกกระตุกแบบติดต่อกัน5 มื้อเต็มๆจนนัดคิดว่าโอ้ขวาร้ายซ้ายดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามันก็มีเรื่องดีเข้ามาอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเฮาสิคิดแต่เรื่องนี้ก็บ่ได้เฮาต้องนึกถึงสุขภาพตาเฮานำเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าบ่ได้ไปหาหมอเด้อค่ะแต่ว่านัดก็ search หาใน Google คือว่าเฮานอนพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญเลยนัดแบบฮู้แก่ใจเจ้าของว่าเฮาเบิ่งโทรศัพท์โดนจ้องกับโทรศัพท์เกรงใจเพื่อนๆกับไปเบิ่งเพื่อนๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จ้องดนกับโทรศัพท์ตัดต่อวิดีโอแน่ไปเบิ่งเพื่อนๆแน่นั่นแหละค่ะเพ่งเล็ง กับโทรศัพท์หลายเกินไปโฟกัสกับโทรศัพท์หลายเกินไปมันก็เลยเฮ็ดให้ประสาทตาเนาะค่ะพี่น้องหนังมันกระตุกกับเส้นมันกระตุกนะคะพี่น้องจ๋าจนมันกระตุกมันก็มาหานี่เส้นประสาทเฮา มองสมองนัดเนี่ยเส้นมันกระตุกตุ๊บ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 ในขณะที่หนังตาเฮามันกระตุกเนาะค่ะพี่น้องเส้นมองประสาทมันก็กระตุกนำนั่นแหละค่ะ สามีนะก็เลยบอกว่าพักผ่อนบ้าง รักตัวเองบ้าง เพื่อนค่อยไปก็ได้วาสนาเธอไปให้ด้วยใจจังไหนเพื่อนก็มาให้ด้วยใจอยู่แล้ววาสนาเธอต้องพักผ่อนรักตัวเองบ้างประมาณนี้เนาะค่ะบ่แม่นว่าสิไปแบบว่าเบิ่งแบบหลายๆในเวลาเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าคือนัดไปมื้อนึงนัดไปหลายเด้เพราะว่านัดมีโทรศัพท์2เครื่องนะก็ไปให้เพื่อนขนาดนัดไปให้หลายยังไปบ่ทั่วถึงยังไปบ่ครบเพื่อนๆนัดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะถ้าไปแบบบ่ทั่วถึงอีหลีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้ ก็เลย ปรึกษานะก็เลยไปหาหมอหมอไปวัดสายตา ไปวัดสายตา เพิ่นก็เลยแนะนำให้นัดว่าให้พักผ่อนสายตา อย่านัดก็เลยบอกว่านัดเฮ็ด YouTube เนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าพักผ่อนถ้าเธอบ่พักผ่อนเธอก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นปัญหาของสายตาไปในที่สุดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยว่าให้นัดแบบว่าพยายามพักผ่อนเยอะๆสายตาอย่าสิไปเพ่งเล็งอย่าสิไป เขาเอิ้นหยังล่ะ ไปโฟกัสในยูทูบมากเกินไปเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดก็จริงอยู่ แต่ว่าให้แบบว่าพักผ่อนบ้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ นัทก็เลยมื้อหนึ่งไปเบิ่งยูทูบบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะนัทต้องการพักผ่อนสายตาเนาะค่ะ เพราะว่าสุขภาพตานี่สำคัญมากๆเนาะค่ะ เผื่อตาบอดมาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็เส้นประสาทเฮานำ มันกระตุกมาหาเส้นประสาทเฮานำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ที่นัทมีปัญหาตอนนี้เนาะค่ะ ที่นัทแบบว่าตอบคอมเมนต์ช้า แล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นช้า ปัญหามันเกิดขึ้นกับนัทเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ นัทก็เคยไปตัดแว่นมาแล้วเนาะค่ะ นัทได้มาสองอัน ช่วงนั้นมันอยู่ในโปรโมชั่น 1 แถม 1 เนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้นัทก็ไปตัดแว่นมา นัทก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใดดอกค่ะ ใส่ยามจำเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ฟังภาษาตอนแรกๆนั่นไป นัทก็มีเรื่องตลกให้เล่าให้ฟัง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะค่ะ นัทก็เลยเดี๋ยวเว้าคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือแว่นที่นัทตัด อันนี้ตัดตอนนั้นก็ประมาณ 179 ปอนด์ 1 แถม 1 อันนี้เป็นแว่นสายตาที่นัทตัดเนาะค่ะ แล้วก็อีกอันนึงกับประมาณนี้อ่านหนังสือเนาะค่ะ คือแว่นตัวนี้เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ สองอันเนี่ย แว่นสองอัน ใส่ขับรถนำแน่ อ่านหนังสือนำ แล้วก็แว่นสายตาสองอัน 179 ปอนด์เนาะค่ะ มาที่นี่ล่าสุดนัทไปตัดไปวัด เขาก็เลยถามนัทว่าเธอต้องการตรวจแบบรายละเอียด ตรวจแบบโดยละเอียดบ่ แบบอิหยังเขาเอิ้นหยังล่ะ OCD บ่ คือจั่งใดเนี่ยล่ะค่ะ ประมาณนี้ แบบว่าตรวจแบบละเอียดมากๆ เจาะลึกไปถึงแบบว่ามะเร็งเลยประมาณนี้เนาะค่ะ เพิ่มไปอีก 10 ปอนด์ว่าซั่นนะ นัทก็เลยว่า โอเค โอเค ว่าซั่นนะ เพราะว่านัทมีแบบว่าตามันกระตุก แล้วนัทก็ปวดตา ทรมานนะคะพี่น้อง บัดทีนี้มันก็กระตุกหม่องเส้นประสาทเฮานำ นัทก็ย้านมันเป็นอิหยัง เป็นไรต่าง คิดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะพี่น้อง นัทก็เลยบอกว่า ฉันจะตรวจแบบละเอียด เขาเจ้าก็เลยตรวจละเอียด เขาเจ้าก็เลยว่า ตาเธอสุขภาพดีว่าซั่นนะ ตาทั้งสองข้างเธอสุขภาพดี แต่ว่าตาเธอนี่ประสบอุบัติเหตุบ่ เธอเจออิหยังประสบกับตาเธอบ่ว่าซั่นนะ เพราะว่าฉันเห็นสกาว่าซั่นนะ ประมาณว่าสกาคือแบบว่าคล้ายๆว่าแผลเป็น บาดแผลอิหยังในดวงตานะคะพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าเพิ่นเจอ มันจะอยู่ข้างซ้ายว่าซั่นนะ เฮ็ดให้เธอแบบแนมเห็นบ่ค่อยชัด เฮ็ดให้ตาเธอพร่ามัวเป็นบางครั้งเนาะ นัทก็เลยว่าฉันก็บ่เคยประสบอุบัติเหตุทางสายตาเลยว่าซั่นนะ แต่ว่าฉันมีที่ทำงานเนาะค่ะ แบบว่าหมู่เฮ็ดงานในห้องผ่าคือกันน่ะ เพิ่นใส่สเปรย์ฉีดหมอนนะคะพี่น้อง หมอนเป็นหมอนพลาสติก ใส่สเปรย์ฉีด บัดนี้มันก็เด้งใส่ตานัท นัทก็ฟ้าวแล่นไปล้างตั้งบักหลายรอบ เต็มเลย เต็มๆเลย ใส่เต็มๆตานัทเลย ยังว่าเพิ่นก็ขอโทษนัทอยู่ติ แต่ว่าเพิ่นก็ย้านความผิดเพิ่นคือกัน นัทก็แล่นไปล้างออกตั้งบักหลายรอบเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งหลายรอบ แต่บ่ได้ไปหาหมอเลยเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ อาจจะเป็น เขาเจ้าก็เลยว่าอาจจะเป็นสาเหตุนั่นก็ได้ สเปรย์มันจ้ำเข้าตาเนาะค่ะพี่น้อง มันแล่นเข้าตานะคะ สเปรย์มันเด้งเข้าตาเจ้าของ ก็ตรวจวัด โอ้ วัดหลายอย่างอยู่ ทั้งตัวหนังสือ ตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษให้เฮา ว่าเฮาเห็นชัดบ่ ให้ลองเฮาอ่านเบิ่ง แถวบรรทัดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เฮาเห็นชัดบ่ ลองอ่านนั่น บรรทัดแรกอ่านได้เบิดบ่ บรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 เนาะค่ะ ตรวจแล้วก็เช็คเข้าไปในกล่อง เขาเจ้าก็จะมีการเป่าตา ล้างตาหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เช็คแล้วเช็คอีกนะคะ ว่าเห็นชัดบ่ อันครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มัวบ่ ครั้งที่ 3 มัวบ่ ครั้งแรกมันดีบ่ เธอเห็นชัดบ่ หรือว่าครั้งที่ 2 มันเบลอไปบ่ ประมาณนี้ เขาเจ้าก็สิถามซ้ำๆอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเพิ่นว่าสิซื้อใหม่ หรือว่าเธอสิเปลี่ยนเลนส์นะ ก็เลยว่าฉันมีอันแว่นตาเก่าอยู่ ฉันขอเปลี่ยนเลนส์ได้บ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ทางหมอวัดสายตาก็เลยว่า เธอสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ แล้วก็แว่นตาตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นแว่นตากันแดด ซึ่งนัทก็เลยเฮ็ดเป็นแว่นตากันแดด ใส่สีเทาเข้าไป เพราะว่าเขาเจ้าก็แนะนำว่า เออ ใส่สีเทาแล้วมันสวยนะ มันเข้ากันกับสีนี้เลย มันเป็นพลาสติกเนาะค่ะ ใส่สีเทาลงไปมันก็สิเข้ากัน เฮ็ดเป็นแว่นตากันแดดได้ เวลาเธอขับรถขับหยังก็สิได้ขับรถปลอดภัยเนาะค่ะ เพราะว่านัทเวลาขับรถนัทรู้สึกว่าตานัทพร่ามัวคือกัน บ่ค่อยเห็นชัดคือกัน แต่ว่าอันตัวนี้เป็นสายตา เป็นสายตาที่นัทวัดเนาะค่ะ ที่เช็ค ซึ่งนัทก็เลยถามหมอวัดสายตาไปว่า ตกลงตาฉันเป็นอะไร ว่าสองข้างเนี่ยมันสั้นหรือมันยาว หมอก็เลยว่าตาข้างหนึ่งสั้น ตาข้างหนึ่งยาว ว่าซั่นนะ เออ ฉันก็งงเหมือนกันนะ ว่าซั่นนะ มันตลกนะ ว่าซั่นนะ <laughs> นัทก็เลยขำเนาะค่ะ หมอว่า เออ แปลกเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่า เออ แปลกนะ ตาเธอข้างหนึ่งสั้น ข้างหนึ่งยาว ว่าซั่นนะ นัทก็เลยขำไปเนาะค่ะ มันก็ขำเนาะ ตาข้างหนึ่งสั้น ตาข้างหนึ่งยาว คือมันแบบบ่พอดีทั้งสองข้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> คือว่าตาข้างซ้ายนัทมันสิสั้น เพราะว่าส่วนมากเวลานัทจ้องอิหยังนัทสิเล็งสิโฟกัสไปที่ตาข้างซ้ายมากกว่า ตาข้างซ้ายนัทสั้นเนาะค่ะ แล้วก็ตาข้างขวานัทยาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ มันบ่มีความพอดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ทางหมอสายตาเพิ่นก็เลยขำนิดๆเนาะค่ะ เพิ่นว่า เออ แปลกเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ว่า เออ ตาข้างหนึ่งสั้น ตาข้างหนึ่งยาวค่ะพี่น้องจ๋า ก็นั่นค่ะ ก็เลยได้ทั้งสองแว่นตาเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ยังบ่ทันได้เด้อค่ะ อันนี้คือว่าเขาจะตัดให้วันที่ 14 วันวาเลนไทน์นะ ต้องเอาไปอีกนะคะพี่น้อง เอาไปให้ทางร้านเขาเนี่ยใส่เลนส์ เปลี่ยนเลนส์ใหม่ให้ วันวาเลนไทน์เนาะค่ะ จั่งไปรับยามบ่าย ว่าราคาเท่าใด โอ้ย ส่ำกับซื้อใหม่เลย ขนาดเฮาเปลี่ยนเลนส์ซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ปาไป มันสิมีแบบว่าอีหยังล่ะ PRIV test เนาะค่ะพี่น้อง 25 ปอนด์ แล้วก็ OCT New Exempt Service ประมาณ 10 ปอนด์ แล้วก็ Regress แล้วก็ Set Blur เนาะค่ะพี่น้อง Taxable Goods Exempt Service นำ ประมาณ 39 ปอนด์พี่น้อง แล้วก็ UC Super Clean 35 ปอนด์ Taxable เนาะค่ะ Taxable Goods Exempt Service เนาะค่ะ ประมาณ 35 ปอนด์ Regress อีก Set Blur 39 ปอนด์พี่น้อง แล้วก็ UV 400 เนาะค่ะ Taxable Goods Exempt Service 15 ปอนด์ ก็ Color อีก สีอีกพี่น้องเอ้ย 15 ปอนด์ รวมเบ็ดเสร็จทั้งเบิดก็ 178 ปอนด์พี่น้องจ๋า เบ็ดเสร็จปาไป 178 ปอนด์ ส่ำกับซื้อแว่นตาใหม่เลยพี่น้อง ขนาดเปลี่ยนเลนส์นะคะ มันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่หมอเขาวัดมา เขาก็กำหนดราคาให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า 178 ปอนด์แพงค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องสิตัดแว่นคิดดีๆก่อนเด้อจ้ะถ้าบ่จำเป็นอีหลีนะก็บ่ตัดเด้อค่ะเพราะว่านัดหนังตานัดมันกระตุก นัดจำเป็นต้องใส่แว่นอีหลีเพราะว่าเวลานัดขับรถจังซี้มันอันตรายค่ะพี่น้องจ๋านัดบ่ค่อยเห็นหุงปานใดเนาะค่ะไกลๆมันสิเบลอค่ะพี่น้องจ๋านัดก็เลยจำเป็นต้องตัดแว่นเฮาก็ยอมเสียเงินไปเพื่อสายตาของเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบางครั้งมันก็จำเป็นเนาะค่ะแต่ถ้าผู้ใดแบบว่าสายตาดีอยู่แล้วบ่จำเป็นบ่ต้องไปตัดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแพงจ้ะบ่ต้องเสียเงินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้นะก็มาแบ่งปันประสบการณ์เนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนาในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ